ขอปิดท้ายด้วยเรื่องของไอคอนสยามนะคะที่สุดของความภูมิใจของค้าปลีกไทยค่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นแนวหน้าของประเทศไทยนะครับแล้วตอนนี้ได้รับรางวัลระดับโลกนะครับคุณรัฐครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในค้าปลีกของไทยนะคะที่เรียกได้ว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับวงการค้าปลีกไทยพอสมควรทีเดียวนะคะขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในสี่ของศูนย์การค้าที่ดีที่สุดของโลกนะคะบนเวทีอสังหาริมทรัพย์ระดับโลกนะคะเขามีรางวัลที่ชื่อว่ามิปิมอวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่ารางวัลนี้มันมีมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะแล้วก็จุดหลักๆเขาจัดรับรางวัลอยู่ที่เมืองคานนะคะประเทศฝรั่งเศสเขาบอกเป็นครั้งแรกนะสำหรับโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้าปลีกจากประเทศไทยได้เข้าชิงรางวัลนี้ด้วยค่ะ
สำหรับไอคอนสยามอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอภิมหาโครงการเมืองแห่งการใช้ชีวิตสู่โลกอนาคตเลยนะครับแล้วก็ถือกำเนิดจากความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งแห่งยุคจากผู้เชี่ยวชาญในแขนงต่างๆทั่วทุกมุมโลกเนี่ยนะครับรวมสิบห้าชาตินะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญคนไทยจากทุกภาคส่วนนะครับช่วยกันสร้างโครงการที่นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดแห่งความเป็นไทยนะครับภายใต้ความคิดสร้างสรรค์และก็นวัตกรรมโดยเจ้าของโครงการนะครับก็จะมีหลายกลุ่มด้วยกันเช่นกลุ่มบริษัท สยามพิวัฒน์เครือเจริญโภคภัณฑ์ Magnolia Quality Development Corporation แล้วก็ออกแบบโดยบริษัท Urban Architects จำกัดครับ
ใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะคุณชฎาทิพย์จูตระกูลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะกลุ่มบริษัทสยามพิวัฒน์นะคะแล้วก็เป็นผู้บริหารไอคอนสยามนะคะก็ให้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะบอกว่าไอคอนสยามเนี่ยเป็นโครงการที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นการรวบรวมที่สุดของความเป็นไทยแล้วมานำเสนอให้กับคนทั่วโลกได้มีโอกาสสัมผัสและก็ชื่นชมด้วยนะคะภายใต้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า Co-Creation และ Creating Share Value ด้วยนะคะโดยได้มีการรวมพลังคนไทยจากทุกภาคส่วนมาร่วมกันในการสร้างสรรค์โครงการที่มอบทั้งคุณค่าและก็การสมประโยชน์นะคะให้เกิดกับชุมชนแล้วก็บรรดาธุรกิจต่างๆนะคะที่รายล้อมสังคมแล้วก็ประเทศชาติเป็นการขยายในวงกว้างด้วยนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเราเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินธุรกิจมันก็ค่อนข้างจะยากลำบากก็คล้ายๆกับธุรกิจอื่นๆนั่นแหละครับทางฝั่งของไอคอนสยามก็เลยยึดมั่นในปณิธานที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือบรรดาผู้ประกอบการชุมชนและก็ผู้คนให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตรอบนี้ไปให้ได้นะครับโดยการที่ไอคอนสยามได้รับการคัดเลือกจากมิปิมอวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด ให้เป็นโครงการแรกจากประเทศไทยที่ได้ขึ้นทำเนียบหนึ่งในสี่ศูนย์การค้าที่ดีที่สุดในโลกครั้งนี้นี่นะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่จะส่งพลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับบรรดาผู้ประกอบการในวงการค้าปลีกแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งผู้ประกอบการนักลงทุนต่างประเทศให้ตระหนักถึงศักยภาพของคนไทยและก็ประเทศไทยด้วยนะครับคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ
แน่นอนค่ะสำหรับรางวัลมิปิมอวอร์ดนะคะเขาบอกว่าเป็นรางวัลที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกนะคะให้เป็นรางวัลออสการ์แห่งวงการอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ไอคอนสยามก็ติดหนึ่งในสี่ของศูนย์การค้าที่ดีที่สุดในโลกด้วยจากจำนวนผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสอง โครงการด้วยกันจากทั้งหมด สามสิบหก ประเทศนะคะก็เรียกได้ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่นะคะที่ส่งพลังใจให้แก่ผู้ประกอบการในวงการค้าปลีกด้วยนะคะและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการและก็นักลงทุนจากต่างประเทศได้ตระหนักถึงศักยภาพของคนไทยและรวมไปถึงประเทศไทยค่ะ
และน่าสนใจนะครับคุณรัฐคือตั้งแต่เปิดให้บริการมาเนี่ยเผลอแป๊บเดียวนี่เกือบสามปีแล้วนะไอคอนสยามเขาได้รับรางวัลเยอะมากๆเลยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศสิบสามรางวัลในสาขาต่างๆจากเวทีชั้นนำระดับโลกนะครับอันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับเช่นรางวัลโครงการที่ออกแบบที่ดีที่สุดในโลกนะครับภาษาอังกฤษคือ
อืม
Best Design of the Year นะฮะอันนี้จาก World Retail Award สองพันสิบเก้า นะครับโดยสภาการค้าปลีกโลกแล้วก็รางวัลชนะเลิศสาขาศูนย์การค้าที่ดีที่สุดจากเวที เอ็ม เอ พี ไอ ซี Award สองพันสิบเก้า อันนี้จัดอยู่ที่เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสไม่ใช่แค่นี้นะครับคุณรัฐยังมีอีกนะฮะคือรางวัล
อ่า
Viva Best of the Best Award สองพันยี่สิบ ในฐานะโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้าปลีกที่ดีที่สุดในโลกอันนี้จาก International Council Shopping Centers เป็นต้นนะครับ
ที่สำคัญคุณอิบรู้ไหมทุกปีต้องพูดถึงไอคอนสยามเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอคอนสยามเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นสถานที่หลักในการจัดงานเขาดาวปีใหม่ของประเทศไทยติดต่อกันต่อเนื่องเป็นปีที่สามแล้วขอบอกเลยนะแต่ละปีนะว้าวจริงๆมันมีอะไรที่แบบโอ้โหที่สุดของที่สุดที่ต้องไปให้ได้นะคะก็ถือว่าเป็นการมอบประสบการณ์ที่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ความสุขให้กับคนไทยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาเยือนบ้านเราด้วยค่ะ
ครับ อ่า ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นเขาบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยไอคอนสยามพร้อมแล้วนะครับหลังจากที่รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ก็พร้อมที่จะนำเสนอสินค้าแล้วก็ประสบการณ์ที่แปลกใหม่จากแบรนด์ชั้นแนวหน้าของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกมากมายนะครับที่มีการเปิดกิจการให้บริการเพิ่มเติมหลังจากที่เจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปีที่ผ่านมานะครับบนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตรเพื่อสร้างความตื่นตาตื่นใจมีอะไรบ้างครับคุณรัฐครับ
โอ้โหที่ทุกคนพูดถึงแล้วก็ Talk of the Town กันมากที่สุดนะคะก็คือร้าน Starbucks เขามีคอนเซ็ปต์ของเขานะคะเป็นร้าน Starbucks Research เจ้าพระยา Riverfront นะคะเป็นร้านกาแฟที่มีสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและก็หัวใจสำคัญก็คือต้องไปดูนี่เลยนะคะได้รับการออกแบบนะคะเป็นการส่งมอบประสบการณ์ของการดื่มกาแฟที่มีชีวิตชีวาท่ามกลางกลิ่นอายวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทยต้องไปให้ได้นะเขาบอกว่าบรรยากาศแบบระหว่างจิบกาแฟนะคะแล้วมองริมแม่น้ำเจ้าพระยานะมันเป็นอีกโมเมนต์ที่หายากจริงๆ
ใช่ครับนี่คุณผู้ชมดูภาพประกอบไปนะครับดีไซน์สวยงามมากๆอ่า
โหร้านเขาใหญ่มากอ่ะใหญ่จริงๆคุณอีก
ใหญ่มากนะครับ
ต้องไปต้องไปเยือนใครยังไม่เคยนะคะต้องไปเลยแล้วอย่าลืมไปแวะร้านนี้อืมไปถ่ายรูป
ใช่ครับไม่ใช่แค่นี้นะครับก็ไปถ่ายรูปนะฮะแล้วก็มาโพสต์ในโลกโซเชียลอะไรต่างๆนะครับ
อืม ไปถ่ายรูป ใช่
ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับร้านมูจิอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งร้านชื่อดังนะครับก็ให้ความไว้วางใจเปิดสาขาใหม่บนพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็ครบครันไปด้วยทุก group item สินค้าแล้วก็ครบทุกบริการเลยนะครับนี่ เนี่ยคุณผู้ชมดูบรรยากาศสิครับร้านใหญ่มาก
ครบจริงๆล่าสุดรอเลยนะรอติดตามนะคะ Great Wall Motor รู้จักใช่ไหมคะเป็นบริษัทผู้นำทางด้านรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแล้วก็ไฮบริดนะคะจากประเทศจีนเขาก็จะมาเปิดนะคะเป็น Experience Center นะคะครั้งแรกนะคะในประเทศไทยด้วยนอกจากนั้นไม่ใช่แค่เจ้านี้นะยังมีอีกนะคะเมกะฮาร์เบอร์แลนด์นะคะแล้วก็มีสนามเด็กเล่นในร่มที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกทีเดียวนะคะในคอนเซปต์สนุกสนานนะคะ Little Thailand ค่ะมีกำหนดที่จะเปิดนะคะมกราคมนะคะปีหน้า สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
รอเลยครับนะเดี๋ยวพาคุณลูกไปนะครับอ่ะนอกเหนือจากนี้ก็มีการกลับมาของสุขสยามนะครับอันนี้เป็นพื้นที่รวมสุดยอดอาหารจากทั่วไทยนะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับไอคอนสยามเนี่ยก็เตรียมโปรโมชั่นเยอะมากครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการขายกับบรรดาร้านค้าแล้วก็เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศในช่วงที่เหลือของปีนี้ด้วยครับ
ค่ะ นี่คือที่